โอเคก็นั่นแหละลงครีมกันแดดแล้วนะคะก็ เมื่อกี้พูดผิด วันนี้มันเพิ่งวันที่2กรกฎาคมนะคะอัพคลิปช้าไปนิดนึงนะแต่ก็กว่าจะตัดกว่าจะอะไรก็น่าจะลงช้านิดนึงแหละนะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแต่ก่อนอื่นก็ step เดิมนะคะเดี๋ยวเบียร์พา ถ่ายกล้องหลังจาก iPhone นะคะแล้วก็มาดูหน้ากันชัดๆว่าตอนนี้เราสภาพหน้าเราเป็นยังไงบ้างนะคะไปกันเลยเฮ้ยทำไมหน้ากูฉ่ำจังวะ ฮะ อัดแล้วเหรอ นั่นแหละทุกคนมันก็จะเหลือประมาณนี้นะคะเนี่ยอ่ะ น่าจะช้าสุดละ ไป สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ EP นี้มันเป็น EP ที่19แล้วนะคะก็นั่นแหละเดี๋ยวเวลาก็โอ้ยเดี๋ยวเขาไปตัดใส่อีกเนาะลืม <laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเบียร์พาไปดูสกินแคร์ที่ผ่านมาในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วกันนะคะว่าใช้อะไรบ้างแล้วก็ทำไมถึงใช้นะคะ แล้วเราไปดูกันแล้วก็ เดี๋ยวท้ายคลิปขออนุญาตนะคะก็ จะมาคุยเรื่องนี้นิดนึงนะคะ เรื่องประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในช่องนะคะที่ไม่ว่าจะเป็นดราม่าต่างๆที่บอกว่าเบียร์ใช้เยอะบ้างอะไรเอ่ยอย่างนั้นอย่างนี้เอ่ยเดี๋ยวค่อยมาตอบกันนะคะอ่ะไปกันเลยอันนี้เป็นโฟมล้างหน้าตอนเช้านะคะก็ยังจะเป็นของ CeraVe เหมือนเดิมนะคะก็เหตุผลที่ต้องมีโฟมล้างหน้าตอนเช้าก็เคยบอกไปหลายคลิปแล้วเพราะว่า ตอนเช้าเนี่ยเบียร์หน้าค่อนข้างที่จะมันเกินนะคะเพราะว่าตอนกลางคืนอะเราอัดมอยเจอไรเซอร์เยอะเนาะไปนี่เป็นครีมกันแดดของ ฮาดะลาโบนะคะก็หลายคนไม่รู้จักนะคะว่าเขามีครีมกันแดดด้วยบางคน <laughs> ทักแบบทักแปลกๆว่าดิฉันไม่ทาครีมกันแดดมันเป็นครีมกันแดดนะทุกคนปุกนี้คือครีมกันแดดนะคะอย่าเข้าใจผิดเด้อ ถึงช่วงเย็นนะคะเบียร์ก็จะcleansing หน้าด้วยNo Formula นะคะก็นั่นแหละอันนี้เป็น cleansing ตัวใหม่นะคะก็ โอเคอยู่นะดีกว่าของฮาดะเท่าความรู้สึกอะเพราะว่าอันเนี้ยสะอาดกว่าของฮาดะฮาดะแบบเช็ดไม่ค่อยสะอาดเลยเอาจริงๆเอาละค่ะมาถึงโจทย์แล้วค่ะก็หลังจากที่เบียร์ทำการ cleansing หน้าเสร็จนะคะเบียร์ก็จะไปล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าสักทีนึง2ทีนะคะแล้วก็ซับหน้าเนาะแล้วก็มาลงด้วยนี่เลยค่ะเป็นBenzac 5% นะคะก็จะทาไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปอาบน้ำต่อได้เลยเนาะ อันนี้ Benzac ดีมากเลยนะฆ่าเชื้อบอกเลยก่อนว่าดีมากใครที่ เป็นสิวหายเป็นสิวแล้วหรือว่ายังเป็นสิวอยู่ก็ทาได้นะเพื่อที่จะฆ่าเชื้อ P. acne นะดีมากเสร็จแล้วค่ะอันนี้ก็จะเป็น โฟมล้างหน้าที่จะใช้ตอนคืนนะคะอันนี้เป็นขวดใหม่นะเนี่ยเพิ่งซื้อใหม่เลยเห็นไหมยังเต็มขวดเลยก็จะเป็น CeraVe สูตร SA นะคะก็จะมีBHA กับ LHA ผสมอยู่ในนี้ด้วยเนาะ ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มลงครีมนะคะเบียร์ก็จะลงเป็นน้ำตบก่อนนะคะก็จะลงเป็นของน้ำตบฮาดะลาโบสีทองขวดนี้เลยนะคะก็ใกล้แล้วน้องใกล้จะหมดแล้วนะคะ หลังจากขั้นตอนเตรียมผิวเสร็จแล้วนะคะก็จะลงเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะก็จะเป็น Perfect Gel ของฮาดะลาโบเหมือนกันนะคะหลายคนก็ไม่รู้จักตัวนี้อีกแล้ว ก็คืออันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ของฮาดะนะคะทุกคนมันเป็นสูตรเจลนะ เนี่ยมันเจลอย่างนี้เลย เจลใสๆอย่างนี้เลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วตบท้ายด้วยมอยเจอไรเซอร์อีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรครีม แล้วก็เนื้อมันก็จะแน่นกว่าหนากว่า เพราะฉะนั้นก็ไล่ลำดับตามกันเลยเนาะ ตัวนี้ก็จะลงเป็นตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็เนื้อ matte ดีมาก love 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 เวอร์นะคะอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นดิฟเฟอรีนค่ะ ก็เป็นกรดอนุพันธ์ วิตามิน A นะคะ ก็อันนี้ลงเป็นแค่บางวันนะคะ เพราะว่าเบียร์มีสารผลัดเซลล์ผิวอยู่แล้วเนาะที่เป็น BHA กับ LHA ที่อยู่ในโฟมล้างหน้า เพราะฉะนั้นผิวหน้าค่อนข้างที่จะบาง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะลงแค่ในบางวันเท่านั้นนะคะ ทุกคนมันก็จบไปแล้วนะสกินแคร์ที่ผ่านมาของเบียร์ก็จะเป็นวันเอ้ย ไม่ใช่ลืมเอาวิตามินกับด็อกซี่ให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึงลืมขออนุญาตนั่งนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น น้ำมันตับปลานะคะ ก็จะเป็น DHA นะ ช่วยเพิ่มความจำก็ไม่เกี่ยวนะคะ อีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นมัลติวิตามินนะคะ ก็จะเป็นวิตามินรวมนะคะ เพราะว่าเบียร์เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินผัก เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีวิตามินมาเสริมนะคะ แล้วก็มี วิตามินซีนะ แต่ว่ามันหมดไปแล้วนะคะ แล้วก็ทิ้งขวดไปแล้วด้วย ก็เป็นของแบ็กมอลเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะ แต่เดี๋ยวก็กำลังจะซื้อใหม่นะคะ อีกอันนึงทุกคน มันจะมีบางคนนะคะที่สงสัยแล้วก็เป็นแบบคนที่แบบผ่านไปผ่านมาแล้วเขาไม่ได้ติดตามเนี่ยอันนี้คือด็อกซี่ไซคลินนะคะ เนี่ย มันคือด็อกซี่ไซคลินนะคะ ก็เป็นยาปฏิชีวนะค่ะ มันก็ช่วยลดพวกเชื้อ บางอย่างได้นะคะ ก็ช่วยเรื่องสิวได้นิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้ มากถึงขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็พอช่วยได้เบียร์ก็ซื้อมา 3 ถุง ถุงละ เอ้ย แพ็คสิ 3 แพ็ค แพ็คละ 30 บาท ก็เอามากินสักเดือนหนึ่ง แล้วก็พักนะคะ เพราะว่ามันเป็นยาปฏิชีวนะก็ค่อนข้างมีผลกับ กระเพาะมากๆเลย เพราะว่า <laughs> มันนั่นแหละนะ มันไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเบียร์ก็เลยซื้อมาแค่เดือนเดียวแล้วก็พักนะคะ ไม่ได้โกงนะคะ ก็นั่นแหละ ก็จบไปแล้วนะ ก็ของที่ใช้แล้วก็ของที่กินมีประมาณนี้นะคะ ก็ เซตนี้ก็น่าจะ นั่นแหละ เซตที่เป็นยาด็อกซี่ก็จะกินแบบนั่นแหละ หมดแค่นั้นก็หมดเลยนะคะ แล้วก็จะได้พักต่อเลยนะคะ แล้วก็ประเด็นหนึ่งดราม่าเยอะมากในช่องกูนะคะ บอกว่าเบียร์ใช้เยอะ ใช้เยอะเกิน อย่างนั้นอย่างนี้มันเดี๋ยวมันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะ ก็ นั่นแหละ อยากจะบอกว่าสำหรับเบียร์ เหตุผลสำหรับเบียร์ก็คือมันไม่ได้เยอะนะ แล้วก็มาดูกันว่าทำไมเบียร์ถึงใช้มอยเจอไรเซอร์เยอะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ทุกคนจำตัวนี้ได้ไหม อันนี้เป็น CeraVe นะคะ ก็จะเท้าความให้ฟังว่าตัวเนี้ย CeraVe ตัวเนี้ยนะคะสำหรับคนที่มีลักษณะผิวแห้ง เขาเอาไปใช้นะ เคสที่เบียร์ได้เก็บมาเขาบอกว่า หลังจากที่เขาใช้อ่ะคนผิวแห้งนะ มีลักษณะที่แบบแห้งแดงลอกแล้วก็เป็นขุย ซึ่งเขาใช้แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ work นะคะ เพราะว่ามันมีโมเลกุลสารตัวหนึ่งที่มันชอบน้ำมัน นั่นแหละเมื่อกี้นะคะ ก็ ไปย้อนความรู้นิดนึงเพราะว่าลืม <laughs> สลับกันนะคะ ก็คือBHA อ่ะเขาจะเป็นอนุพันธ์ที่มันชอบน้ำมัน เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เขาจะเอาไปนะคะ ก็คือ เป็นจำพวกน้ำมันที่อยู่บนหน้าเรา เพราะฉะนั้นคนผิวแห้งที่ใช้ตัวนี้ปุ๊บ ก็คือเขาจะไม่ love เพราะว่าตัวนี้เขาใส่ BHA มาเนาะ มันจะดึงน้ำมันออกจากหน้าเขาเกินไป เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้หน้าของเขาเนี่ยมันเกิดอาการแห้งเกินไป แต่กลับกันสำหรับคนที่เป็นลักษณะผิวมัน คนผิวมันเขาจะชอบค่อนข้างชอบมากๆมากๆเลย เพราะว่ามันมีBHA เนาะที่เบียร์บอกแล้วว่ามันอยู่ในเนี้ย ซึ่งมันจะชอบน้ำมันใช่ไหมคนผิวมันอ่ะ พอเขาไปล้างหน้าปุ๊บ โมเลกุลไขมันที่น้ำมันบนหน้ามันออกไปอ่ะ มันก็เลยทำให้แบบผิวหน้าเขาค่อนข้างที่จะแบบสมดุลอ่ะ เขาก็เลยชอบกันนะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่า ทำไมบางคนใช้แล้วผิวแห้งเนาะ แต่ทีนี้กลับกันมาที่เบียร์นะ กลับมาที่เบียร์ นั่นก็คือ เบียร์เป็นลักษณะคนผิวผสมก็คือมันแค่ T-zone จำที่เบียร์บอกไปเมื่อกี้ได้ไหม นั่นก็คือ <laughs> นี่จะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเบียร์ถึงลงมอยเจอไรเซอร์เยอะนะคะ เพราะว่าเบียร์อยู่กึ่งกลางระหว่างของคนที่แบบมีปัญหาที่ใช้ตัวนี้แล้วมีปัญหานั่นคือผิวแห้งเกินไป กับคนที่ใช้แล้วมันได้ผลดีก็คือคนผิวมันใช้แล้วมันดีใช่ไหม ซึ่งเราอ่ะมันอยู่กึ่งกลางไง ด้วยความที่แบบเราอยู่กึ่งกลางอ่ะ เราก็เลยต้องแบบ <laughs> หาตัวเสริมเพื่อที่จะมาดุลผิวนะ ให้มันแบบไม่ขาดไม่เกินเกินไปนะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนะคะ เบียร์ถึงใช้เนี่ย มอยเจอไรเซอร์เยอะนะคะ พวกนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์หมดเลยนะ ไม่ใช่วิตามินซี ไม่ใช่ whitening ไม่มีอะไรเลย มันเป็นแค่มอยเจอไรเซอร์นะคะ แล้วก็ คนที่บอกว่าเบียร์ใช้เยอะใช้อะไรนั่นแหละ นี่